ยวายเข้ากันหนักเกินปุยมุยทุกคนมา500กันแล้วหุย1,000ไหมหืมรางวัลเมกะ
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องอาเนียอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยน้องอาเนียเนี่ยจะมาเล่นเกม Fortunemouse หรือก็คือน้องหนูให้ดูกันนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยน้องอาเนียเนี่ยมีทุนมาเล่นที่ 1,000 บาทนะแล้วก็ bet นะน้องอาเนียขอตั้งเป็นที่ 9 บาทแล้วกันนะคะ วันนี้มาเริ่ม bet แรกกันเลยดีกว่า เอ้ยทุกคน bet แรกวายก็เข้ากันแล้วนะคะโอ้โหมาช่วยน้องอาเนียลุ้นกันดีกว่านะคะว่ารางวัลก้อนโตก้อนแรกของน้องอาเนียได้มา 270 บาทค่ะทุกคน นี่คือก้อนแรกก็ได้มาแล้วเอ้ยยังไงยังไงทุกคน โอ้ยยังไงหุยเมื่อกี้น้องหนูกระโดดอะทุกคน ยัง ยังไงเป็นถุงเงินไหม ยังอีกเอ้ยวายไหมเอ้ย มาวายมา6ตัวกันเลยทุกคน มาไปกันต่อไปกันต่อเอ้ย ยังไงสิเดี๋ยวขอลองตั้ง auto สัก5ไม้ก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไง มาโอ้ยไม้แรกก็เข้ามาแล้วทุกคน โอ้ยยังไงกระโดดไหมกระโดดไหมเอ้ยกระโดดแล้วทุกคนโอ้ยมา เอ้ยมาขอเฮ้ยนิดเดียวทุกคนถุงเงินมาไหม ถุงเงินมาทุกคนรางวัลก้อนโตของน้องอาเนียกันดีกว่านะคะว่าจะได้กันไปเท่าไหร่นะเอ้ยยังไง270 บาทอีกแล้วโห ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ เอ้ยยัง อันนี้อ่ะ เอ้ยวายเข้าอีกแล้ว ยังมารอลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้กันไปอีกเท่าไหร่ มารางวัลก้อนโตมาเท่าไหร่200ไหม200แล้วทุกคนได้ที่270 บาทกันนะคะมา เดี๋ยวเราลอง ปรับ bet เพิ่มกันอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเรากดมือกันต่อนะทุกคนนะ เอ้ยยัง เอ้ยมาได้มา24 บาทนะคะเมื่อกี้ เอ้ยมาเราได้กันเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะไม่เป็นไรนะคะ เอ้ยเพิ่ม bet อีกสักเล็กหน่อยแล้วก็ปรับ bet อีกสัก10 ครั้งนะทุกคนเอ้ย วายเข้ากันหนักเกินปุยมุยทุกคนมา500กันแล้วหุย 1,000ไหม รางวัลเมกะที่ 1,000 กันไปแล้วนะทุกคนนะ ยังไงเรื่อยๆ super mega ก็ตามมาแล้วนะ2,000 เฮ้ย 4,200 ทุกคนเป็นไปได้ยังไงทำไมจะเข้าเยอะกันขนาดนี้เนี่ย ไม่เป็นไรนี่คือ auto ไม้สองเอ้ยยังไงกระโดดไหมกระโดดไหม ใจหายหมดนึกว่าน้องจะกระโดดอีกทุกคน ยัง ทุกคนวายเข้ากันรัวๆเลย มาเท่าไหร่โอ้ย 1,000 ไหม 1,000 ไปแล้วทุกคน ยังไงถึง 1,500 ไหม 1,500 1,500 วิ่งกันขนาดนี้เราต้อง 2,000 แล้วแหละทุกคนว่ายังไงโอ้ยมา 4,200 กันเลยทุกคน นี่เราเล่นกันไม่กี่ไม้เราก็มาที่ 10,000 บาทกันแล้วนะทุกคนอ่ะ ยังไง ยังเอ้ยนาขอนหนักๆไม้อีก30 บาททุกคน เอ้ยออโต้ไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย กดมือกันต่อเล็กน้อย เอ้ย เมื่อกี้เหมือนน้องจะกระโดดทุกคนนะน้องก็ยังไม่กระโดดนะ เอ้ยมากินส้มกัน30 บาทนะทุกคน วายมาอีก30 บาทโอ้ยยังไงกระโดดไหมกระโดดไหมเอ้ย น้องกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคน ยังโอ้ยยังไงสิ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย วายเข้าอีกแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ วิ่งไป 1,000 ไหม 1,000 ไหม 1,000 กันไปแล้วทุกคนหูยรางวัล mega มาแล้ว super mega ต้องมาต้องมาเห็นไหมทุกคนต้องมาก็มาแล้วเนาะรางวัล super mega มาแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหมา 1,100 แล้วทุกคนนี่คือเราได้กำไรมา10,000แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวน้องอันเนี้ยขอเพิ่ม bet แล้วก็ต่ออีกสักไม้สองไม้แล้วกันนะ ไม้นี้ล่ะเอ้ยได้มากันเท่าไหร่ทุกคน1,000 บาท 1,000 บาทมาแล้วนะทุกคนมา ไม้สุดท้ายของน้องอาเนียกันแล้วนะคะวันนี้เฮ้ยไม้สุดท้ายไม่เข้าไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามากันที่ 1,000 บาทแต่เราได้กลับไปที่ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 1,000 12,000 นะทุกคนนะซึ่งเราได้กำไรมาที่ 11,000 นะซึ่งมันเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยน้องอาเนียเนี่ยพอแล้วดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้น้องอาเนียกันด้วยนะคะน้องอาเนียไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires.